ขวัญค่ะรู้วันนี้รู้สึกไงบ้างที่แบบอยู่ก็มีข่าวว่าแบบว่าเราประกาศขายบ้านพ่อ
ตกใจ
ก็คือ ตกใจก่อนคือตกใจตอนแรกไม่ทราบเลยค่ะแต่ว่าตกใจว่าพี่ๆนักข่าวโทรมากันเยอะมากก็แบบเกิดอะไรขึ้นเราก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรอแบบถามผู้ช่วยเราอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
ตกใจที่นักข่าวโทรมาใช่ไหมไม่ได้
ใช่เพราะตอนแรกก็ยังไม่รู้ข่าวรู้แต่ว่าพี่นักข่าวโทรมาพี่นักข่าวโทรมาก็เลยถามว่าเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเรื่องที่คุณพ่อขายบ้านแล้วก็ยังแบบฮะ คือก็เลยน้องก็คือส่งข่าวมาให้ค่ะก็เลยลองอ่านดูแล้วก็บอกว่าเออพี่ไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอาเป็นก็เลยเห็นแบบเหมือนกับพี่ๆมาตลอดเลยก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราพูดทีเดียวโพสต์ทีเดียวดีกว่าในประเด็นที่ตอบคำถามก็คือว่าเราอ่ะไม่ทราบเรื่องแล้วเราก็ไม่ได้เคยยุ่งเกี่ยวกับส่วนของสมบัติใดๆของคุณพ่อเลยคือปฏิสัมพันธ์ก็เป็นไประหว่างคุณพ่อคุณลูกปกติไม่เคยพูดเรื่องนี้ใดๆเลยยกเว้นตอน
คือเราไม่เคยรู้เรื่องว่ามีสมบัติอะไรยังไงบ้าง
ไม่รู้ ไม่เคยอยากรู้ด้วยนะคะเราก็อันนั้นมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะคะเราก็รู้สึกว่าเวลาเราเจอพ่อเราคือลูกพ่ออย่างเงี้ยเราก็พ่อลูกอะตามภาษานะคะเราก็แม้กระทั่งอย่างที่บอกว่าคุณพ่อเคยเวลาเอ่ยก็คืออะ อยากจะยกอันนี้ให้อย่างเงี้ยเขาไม่ได้มานั่งไล่ว่ามีอะไร เราก็ตอบไปตามที่ได้โพสต์ไปแค่นั้นเนาะนะคะ
แต่เรื่องบ้านเราไม่เคยรู้เรื่องมาก่อน
ไม่รู้ค่ะไม่ทราบ
มากกว่าเรื่องมากคือเรื่องอื่นเราก็ไม่ได้รู้หรอก
ถูกค่ะไม่เคยคุยกันเรื่องพวกนี้เลย
ไม่เคยคุยเรื่องสมบัติพ่อ
ไม่เคยรู้เราก็ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ด้วยไม่เคยอ๋อไม่เคยจะคุยกันไปเรื่องอื่นพ่อลูกตามภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่เคยถามด้วยอ๋อ
พอมันเกิดปัญหานี้ขึ้นมาเนาะพี่ขวัญจัดการยังไง
ไม่รู้ว่ามันไม่ได้มันเรียกว่าเป็นปัญหาหรอ
มันเป็น ปัญหาของนักข่าว มันเป็นปัญหา
อยากมีอะไรบอก
คือนักข่าวอยากจะรู้
อยากมีอะไรบอกเคลียร์ชัดไหมคะ
ก็จริงๆเคลียร์ชัดเหมือนเดิมเลยค่ะว่าด้วยความที่หวานนะไม่เคยทราบเรื่องสมบัติคุณพ่อดังนั้นนะหวานก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับหวานนะเนอะเพราะว่าเราไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวตั้งแต่แรกแล้วก็ ทางเราก็เหมือนกับว่าทำงานของเรานู่นนี่นี่นั่นดูแลที่ครอบครัวที่บ้านค่ะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่หวานบอกว่าแสดงเจตนารมณ์ว่าคุณพ่อก็คงรับรู้ว่าหวานไม่ได้อยากยื่นมือเข้าไปยุ่งอะค่ะดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่า มันหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อ่ะมันก็เลยเหมือนก็เลยรู้สึกว่าน่าจะตอบคำถามพี่ๆได้ในส่วนของนั้นก็คือรู้แค่นี้
จริงๆถ้าเป็นภาษาไทยมันประมาณน้องขวัญไม่ได้สนใจสมบัติของพ่อตั้งแต่พ่ออยู่เพราะว่าเขาเคยมาเล่าว่าพี่เอสคะคุณพ่อยกที่ให้ขวัญไม่เอาพี่บอกน้องขวัญทำไมไม่เอาฉันยกให้กับเขาไม่ได้สนใจก็อาจจะเจอคุณพ่อแล้วก็ไม่เคยถามว่าแบบพ่อมีสมบัติอะไรไม่เคยไปตามไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนั้น
ไม่เคยถาม
อันจริงคุณได้คุยกับคุณแม่ไหมคะถึงเรื่องที่ข่าวที่ออกมา
มากกว่า
คุณแม่ยิ่งไม่ยุ่งใหญ่เลยค่ะ คุณแม่ก็คือยิ่งไม่ยุ่งใหญ่เลยเพราะว่าเหมือนกับคุณแม่เนี่ยเวลาพ่อลูกเขาก็จะปล่อยอยู่แล้วแล้วเขาก็ไม่เคยเข้ามายุ่งยิ่งเรื่องนี้เขาก็ยิ่งหนึ่งเขาไม่รู้เรื่องสองเขาก็ไม่เคยเข้ามาอยากจะรู้ว่าสมบัติคือเขายิ่งรู้สึกว่าเขา อยู่นอกแบบหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีส่วนข้องเกี่ยวใหญ่ไปเลยแล้วก็ มันจะถามแม่แม่ก็บอกว่าไม่รู้เพราะว่าแม่ไม่รู้เรื่องตั้งแต่แรกแม่ตอบไม่ได้แม่พูดไม่ได้
อย่างเรื่องที่มีคนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าให้ระวังที่ดิน
เออเอา เอาจริงอะค่ะมันจะบอกว่านะขอบคุณเราคนเหล่านั้นมากแม้ว่าเราจะไม่รู้จริงๆนะว่าจริงหรือไม่จริงแต่ว่าอย่างน้อยอะพอก็รู้สึกว่าเขาก็หวังดีว่าเขาอาจคุณพ่ออาจจะมีที่เยอะแยะซึ่งมันไม่ทราบจริงๆอะค่ะก็ด้วยความที่เขาก็หวังดีกับเราว่าตรงโน้นแต่ว่านะไม่ได้เข้าไปยุ่งแล้วก็ด้วยการที่เราก็ประกาศตัวว่าเราไม่ได้คิดจะยุ่งค่ะดังนั้นนะมันก็เลยอย่างเดิมเจตนารมณ์เดิมก็คือว่าเรา
ก็คือในเรื่องของสมบัติเรื่องที่ดินอะไรต่างๆคือพี่ขวัญไม่ยุ่งเกี่ยวเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หรืออีกคำหนึ่งคือน้องขวัญไม่ได้สนใจตรงนั้นสนใจความรักของพ่อเวลาเจอกันไม่ได้แบบรู้สึกว่าชีวิตฉันมีพ่อแล้วจะต้องแบบว่าเขาจะเล่าให้ฟังบ่อยๆว่าแบบเพชรคุณพ่อยกนี้ขวัญไม่เอาขวัญไม่เอาเลยขวัญอยากให้หลานอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเขาเล่าฟังบ่อยๆเพชรก็จะบอกว่า อุ้ยถ้าเป็นเราเราเอาแต่ก็บอกว่าขวัญพอทำได้ขวัญสามารถหาได้แต่หลานหลายคนฉะนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าสมบัติของคุณพ่อเขาเนี่ยไปอยู่กับใครบ้างแต่เอาเป็นว่าน้องขวัญไม่ได้สนใจตรงนั้นเลย
อืม ใช
อะไรเงี้ยเอาเป็นว่า
่
แต่ถ้าวันหนึ่งในเรื่องของการจัดการมรดกแล้วมันมีชื่อของพี่ขวัญเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ยังไม่ถึงเวลา
เหมือนว่ามันตอบยากค่ะเพราะว่าเอาจริงเหมือนยังไม่รู้เลยว่านะตอนนี้คุณพ่อได้ทำมรดกหรือว่าอะไรคือด้วยความที่มันไม่เคยคุยกันเรื่องนี้จริงๆค่ะหรือว่าใครเป็นผู้จัดการมรดกหรืออะไรด้วยความที่เราไม่ได้สนใจอยากจะเข้าไปยุ่งแล้วก็ด้วยความที่เราไม่เคยคุยดังนั้นอ่ะมันไกลมากเลย
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าเราก็คุณพ่อเสียก็ยังไม่เคยมีใครมาประกาศตัวว่าฉันเป็นผู้จัดการหรืออะไรไม่มันไม่เอาเป็นว่าไม่ใช่แค่นั้นนะคะหมายถึงว่าน้องๆคนอื่นก็ไม่เคยมีใครพูดเรื่องสมบัติสักกระบาทเดียวพูดแต่เรื่องว่าโอ้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะพ่อไม่อยู่แล้วเรา
ทุกคน เราไปทานข้าวกันเราไปเที่ยวกันอะไรเงี้ย
รักกันไว้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเรื่องพวกนี้เลยอะค่ะดังนั้นมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามันไม่เกิดเราก็ไม่ได้เดือดเราก็ไม่ได้
ประกาศขายอะ
มันไม่ทราบคือมันไม่ทราบจริงอะค่ะว่าที่ตรงนั้นอะมันเป็นชื่อใครหรือคุณพ่อยกให้ใครหรือคุณพ่อได้ทำพินัยกรรมใดๆหรือเปล่าอันนี้มันก็ไม่ทราบจริงๆดังนั้น
คุณพ่อยกให้ใคร แล้วก็ไม่สืบด้วย
โอ้เราก็ไม่สืบด้วยเพราะรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อยากคือเราก็ไม่ได้เนาะไม่ได้มีเจตนาจะแบบสืบไปแล้วไงต่อ เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ทราบจริงๆอะค่ะ
ชัดเจนก็คือขอไม่ยุ่งเกี่ยวเลย
มันไม่ใช่สาระสำคัญของหวันอะโอ้
คือ
ยังไงดีอะ
คำ ถ้าคำตรงๆอ่ะแบบไม่ได้สนใจสมบัติพ่ออ่ะมากกว่าพ่อคือแบบว่าถ้าเป็นบางคนสมมติแต่ถ้าเป็นพี่พี่สนใจนะ
อ่า
<laughs> แต่น้องขวัญเขาไม่ได้สนใจซึ่งเขาเป็นตั้งแต่ก่อนคุณพ่อจะเสียเขาเล่าให้ฟังว่าพ่อยกที่ดินตรงนี้ตรงนี้เล่าประจำขวัญไม่เอาพี่เอสขวัญก็ให้หลานไปขวัญไม่เอาก็จะพูดคำนี้ตลอดพี่ก็รู้โอ้โห ที่ดินติดถนนกันไหนเนี่ยคือเขาไม่ได้สนใจกันหรอกสนใจก็ว่ารักคุณพ่อมาเล่นละครถ่ายละครกันคุยกันเขาจะเล่าแบบนี้เสมอฉะนั้นพอแม้คุณพ่อเสียไปแล้วก็ไม่ได้มีความสนใจตรงนั้นอีกเหมือนเดิม
ใช่คือมันรู้สึกว่ามันยังโชคดีค่ะว่าเรา
อืม อืม
อะอย่างน้อยเราเป็นลูกคุณพ่อเรามีสมบัติหมายถึงว่าจะพูดว่าไงดีอะเรามีโอกาส
อืม
มากกว่าคนอื่นๆที่อาจจะเป็นญาติญาติเป็นหลานๆหรืออะไรที่อย่างน้อยอะเรา
ได้ทำงานในวงการ
ได้ทำงานในวงการเรายังมีเหมือนกับว่ามีโอกาสมากกว่าเขาบางทีบางคนเนี้ยหลานบางคนอะทำงานโรงงานทำงานอะไรอย่างเงี้ยชีวิตนี้เขาจะมีโอกาสมีสมบัติเป็นชื่อเขาสักชิ้นก็ยังไม่รู้เลย รู้สึกว่าคุณพ่อก็คงสนับสนุนการตัดสินใจของเราเหมือนกันที่เพราะคุณพ่อก็เป็นคน
ตอนที่คุณพ่อยกให้แล้วน้องขวัญบอกว่าให้หลานหลวงพ่อว่าไงตอนนั้นที่น้องขวัญเล่าไปอืม
บอกค่ะ พ่อเข้าใจคือเพราะเรามีเหตุผลแล้วมันก็รู้สึกว่าคุณพ่อเองเป็นคนไม่ทิ้งญาติหมายถึงว่าเป็นคนรักคุณป้าเป็นคนรักหลานๆเป็นคนรักทุกคนอย่างเงี้ยดังนั้นมันก็รู้สึกว่าคุณพ่อน่าจะเห็นด้วยที่เราเหมือนกับว่า
อืม
ได้พิจารณาแล้วว่าให้คนนี้ดีกว่าไหมเพราะว่าเหตุผลแบบนี้เขาอย่างน้อยเขาก็ดีใจอ่ะสักครั้งในชีวิตแต่เรายังมีโอกาสที่จะหาได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คิดว่าคุณพ่อก็น่าจะสนับสนุนเหตุผลเหล่านี้ของเรา
อันนั้นคือเรื่องเกิดที่คุณพ่อจะเสียแต่หลังคุณพ่อเสียน้องขวัญเขาไม่ได้สนใจสมบัติแล้วก่อนจะเสียเคยยกให้เขาแล้วก็บอกว่าพี่เอสขวัญไม่เอาอะไรเงี้ยขวัญแค่ ขวัญแล้วพ่อแล้วขวัญก็จบแล้วอะไรเงี้ย
แล้วเราได้ติดตามข่าวเรื่องนี้ไหมคะความคืบหน้าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราก็ไม่ได้สนใจเลย
ไม่ ไม่ได้ติดตามเลยค่ะเพราะว่าสุดท้าย ใครขายแล้วยังไงต่อมันก็แล้วยังไงสำหรับมันนะมันก็แบบแล้วเราจะไปทำอะไรเขาหรอหรือว่าเรามันก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเราไม่ได้อย่างที่บอกอะเราไม่ได้ยื่นมือเข้าไปยุ่งตั้งแต่แรกอะค่ะเออ นั่นแหละ ค่ะ
เสร็จแล้ว